พิพัฒน์มูลทิโตค่ะเรียนเชิญค่ะ คุณรพิพัฒน์มูลทิโตหมายเลข6นะคะในการประกวดหนุ่มสาวเมืองสิงห์ในงานเสน่ห์สิงห์เสน่ห์ไทยนะคะก็อย่างที่การมีการรับสมัครว่าเป็นทีมของการแต่งตัวแบบชาวบ้านนะคะวันนี้ก็เลยมาในรูปแบบของสีสันชาวบ้านค่ะ สวยไหมคะ หมายเลข6นะคะ เอาละค่ะ แล้วก็ กองเชียร์เยอะมากนะคะ สำหรับหมายเลข6นะคะ เอาละค่ะหมุนตัวและยืนอยู่ตรงกลางค่ะ หันหน้ายืนอยู่ตรงกลางนะคะแล้วเดี๋ยวจะได้ให้คณะกรรมการได้ชูป้ายคะแนนค่ะ ดูแล้วจะตัดสินยากค่ะ คุณแม่อ้ำยากไหมคะ สวยทุกคนขอคะแนนค่ะ ขอคะแนนค่ะ คุณภูมิเริ่มยกช้าแล้วนะคะ เริ่มที่10 9 9 10 9 9 9 9 9 และ 10 ค่ะ สำหรับหมายเลข6นะคะ คุณรพิพัฒน์มูลทิโตค่ะจะเห็นได้ว่าคนนี้น่าจะค่อนข้างแต่งตัวแตกต่างนะคะจากผู้เข้าประกวดท่านอื่นนะคะ สวยงามทุกท่านเลยนะแต่เป็นไปด้วยความสวยงามในทุกๆท่านนะคะต่อไปหมายเลข7ค่ะคุณจารุภายศฐานนท์ค่ะ โอ้โห แต่ละท่านนะคะ เชิญค่ะ น้องจารุภานะคะ มาด้วยผ้าแถบนะคะ ลายสวยสีชมพูและจงกระเบนสีม่วงค่ะ สวยไหมคะ สวยงามกันทุกท่านเลยนะคะ เดินโชว์ตัวเข้าใกล้คณะกรรมการหน่อยนะคะ แต่จะต้องให้เวลานางงามนะคะได้จิกคณะกรรมการกันสักครู่หนึ่งเพราะว่ากว่าจะแต่งตัวมาได้ขนาดนี้ใช้เวลาน่าจะเต็มวันค่ะ นอกจากเต็มวันแล้วอาจจะมีการเตรียมชุดกันมาหลายวันด้วยนะคะนี่คือความสวยงามพรั่งพร้อมที่มีการตระเตรียมกันมาอย่างยาวนานนะคะ งามไหมคะคณะกรรมการคะคุณกิ๊กว่าไงคะ ยกนิ้วเลยยกนิ้วเลยแม่อ้ำพยักหน้าเลยนะคะ เอาละค่ะ ขอคะแนนจากคณะกรรมการค่ะ ว่าไงคะกรรมการขาเริ่มที่10 10 10 10 10 10 10 10 10และ10ค่ะ หมายเลข7จารุภายศถานนท์นะคะ เอาละค่ะ พักผ่อนกันสักครู่นะคะแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าสู่การตอบคำถามต่อไปหมายเลข8ค่ะคุณณัชนกเคลือบนอกค่ะ คุณณัชนกเคลือบนอกนะคะ เอาละค่ะคณะกรรมการนะคะเดี๋ยวยืนประจำตรงกลางให้คณะกรรมการให้คะแนนนะคะ ขอคะแนนจากคณะกรรมการค่ะ เริ่มที่10 9 10 10 10 10 10 10 10และ10ค่ะ เอาละค่ะเกือบเต็มนะคะสำหรับหมายเลข8ณัชนกเคลือบนอกค่ะ และหมายเลขสุดท้ายนะคะ หมายเลข9ค่ะคุณกันกนิษฐ์มั่งมีค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเชิญหมายเลข1ถึงหมายเลข8ด้านบนเวทีเพื่อรอตอบคำถามเลยนะคะเพราะว่าหลังตอบคำถามรอบที่2เดี๋ยวจะมีการแสดงดนตรีนะคะขั้นสักครู่หนึ่งนะคะ ขอเจ้าหน้าที่นะคะแจ้งกับนางงามให้ขึ้นเวทีรอตอบคำถามแล้วก็ขอไมค์ด้านบนด้วยนะคะ หมายเลข9นะคะมาด้วย จงกระเบนสีแดงทองและผ้าแถบสีทองนะคะ โดยพี่เลี้ยงก็แจ้งมาว่าเป็นสีประจำจังหวัดสิงห์บุรีและเป็นความเรืองรองแผ่นดินทองสิงห์บุรีนะคะ ค่ะเอาละค่ะ คณะกรรมการนะคะนี่คือท่านสุดท้ายน้องกันกนิษฐ์ ขอคะแนนค่ะ หัวใจเกือบจะหลุดเลยนะคะเมื่อกี้ คะแนนนะคะเริ่มที่10 10 10 10 10 10 10 10 10และ10ค่ะ สำหรับหมายเลข9นะคะกันกนิษฐ์มั่งมีนะคะ10เต็ม ทุกกรรมการเลยค่ะเอาละค่ะจากนี้นะคะเชิญหมายเลข1ถึงหมายเลข9ด้านบนเวทีเลยค่ะ เชิญเลยนะคะขึ้นมายืนเรียงกันเพื่อรอตอบคำถามนะคะจะต้องโชว์ตัวพร้อมกันทุกท่านนะคะ ขอเชิญนะคะหมายเลข1ถึง